สวัสดีครับ ชื่อ Woradon ขวัญจุนนะครับเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายอยู่ที่บริษัทสยาม Nissan พันนี2000 วันนี้ก็จะมา เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ ความประทับใจของแบรนด์ Nissan แล้วก็ของคุณลูกค้านะครับ ก็ ผมได้ทำงานกับ Nissan มาเนี่ยก็ 4 ปีนะครับผมก็เจอลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับ แต่มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะครับที่ อาชีพการงานของเขาเนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มจากศูนย์ก็ว่าได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขา ทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับ ก็ รับเงินเนี่ย รายวันนะครับ ก็วันละ300กว่าบาท นะครับ แต่เขาเนี่ยอยากจะได้รถ Nissan นะครับ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ เพื่อที่เอาไปไว้ในใช้งานนะครับ ผมก็ คิดหาวิธีที่จะช่วยลูกค้าท่านนี้เนี่ย เพื่อที่ให้ออกรถได้ ก็ใช้ระยะเวลาที่จะ ในการเตรียมเอกสารให้ลูกค้านะครับ อยู่เกือบเดือนนะครับ สุดท้ายเนี่ย จนทำให้ลูกค้าท่านเนี้ย ที่ทำงานก่อสร้างนะครับ ได้รถเอากระบะ มาใช้งานได้1คัน นะครับ หลังจากนั้นมา2ปี การงานของเขาก็เจริญรุ่งเรือง เติบโตขึ้นนะครับ จากที่เป็นลูกน้องเขานะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นหัวหน้างานรับเหมางานเองอะไรงานเองนะครับ สุดท้ายพอเข้าปีที่2เขาก็โทรมาหาผมว่า น้องพี่อยากจะได้รถเพิ่มสักอีก1คัน เพื่อที่จะ ให้ลูกเนี่ยเอาไป มหาลัยนะครับ ผมก็ จัดการให้เขานะครับ ได้ใช้รถคันที่2หลังจากนั้นเขาก็ใช้รถไป รถเก๋งนะ ใช้รถไปประมาณได้สัก ปีกว่านะครับ เขาก็ไปประสบอุบัติเหตุนะครับรถเนี่ยเกิดไปพลิกคว่ำ แต่ คนขับไม่เป็นอะไรนะครับ แต่รถคันนั้น คืนซากไปเลยอะไรไปเลยโอ้ยด้วยเดชะบุญนะครับของผลิตภัณฑ์ของ Nissan นะครับ ที่สามารถ safety ตรงนี้ได้อะไรได้นะครับ แต่คนขับก็ไม่เป็นอะไรนะครับ สุดท้ายก็ทักมาหาผมว่า โทรมา คุยเรื่องรถที่เสียไปนะว่าจะต้องทำแบบไหนอะไรแบบไหนบ้างในการที่คืนซากผมก็ได้แนะนำวิธีให้ลูกค้าท่านนั้นไป ก็อยู่มาประมาณสัก3เดือนได้ก็โทรมาหาผมอีกว่าน้อง พี่ได้รถเพิ่มเพื่อที่ขยายกิจการงานต่อไปอีกและไปอีก นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่ ผมมั่นใจในแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ของ Nissan นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยเนี่ย เวลาที่เกิดปัญหา นะครับ เกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างแรกเขาจะนึกถึงเซลล์ ก่อนนะครับ ในส่วนของเซลล์ก็ มีความประทับใจในแบรนด์ของ Nissan ด้วยอะไรด้วย ก็สามารถที่จะ ทำให้ ลูกค้า ได้รถไปใช้ได้ แล้วก็ ในส่วนของเซลล์เองก็ มีการเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ มีความมั่นคงด้วยนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจนะครับในแบรนด์ของ Nissan ขอบคุณครับ